สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity ไฟว์ กันนะครับผม สำหรับเกมนี้เราก็มาพบกันทุกช่วงวันฮาโลวีนนะครับ อ่ะก็อัดปีละครั้งนะครับสำหรับเกมนี้ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ดู skin ของเจ้านักกายกรรมที่เพิ่งออกใหม่เลยนะครับ อ่าแล้วก็ปีนี้วันฮาโลวีนนะครับ นอกจากเขาจะขาย skin แล้ว ยังมีขายของตกแต่งบ้านด้วยนะครับ แล้วก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะ แน่นอนว่าเดี๋ยวผมจัดทั้งหมดแน่นอนนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราไม่ได้มาดูของแต่งบ้านนะ แต่เราจะมาดู skin ของเจ้านักกายกรรมนะครับ ก็เป็น skin งานเลี้ยงน้ำชานะครับผม มาในธีมของ Alice in Wonderland เลยนะครับเนี่ย แหมสวยงามเลยนะครับ skin ทองหรือ skin ระดับ S นั่นเอง กดดู นี่โอ้มีลายไพ่อยู่ด้านหลังด้วย ถ้วยน้ำชาวนรอบตัวนะครับ สุดยอด มีกระต่ายน้อยด้วย น่ารักนะครับวันไหล เราก็ไม่รอช้านะครับ ไปซื้อกันเลย นี่ได้มาแล้วนะครับ อ่าครับผมพอเราซื้อมาแล้วแล้วก็สวมใส่เลยทันทีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ ครับ แล้วก็ skin ฮาโลวีนของคุณคาวหรือช่างแต่งศพปีที่แล้วเนี่ยก็กลับมาขายเหมือนกันนะ ใครที่ซื้อไม่ทันก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้นะ นี่ กลับมาขายอีกรอบแล้วนะครับสำหรับ skin ฟินิกนะ skin นี้นี่สวยจริงๆนะครับ ใครเป็นแฟนคุณคลาวนี่ห้ามพลาดเลยนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปรีวิว skin นี้ไปแล้วนะ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ซึ่งก็ขายแบบจำกัดเวลานะ ใครที่อยากได้ก็รีบซื้อกันเลยนะครับผม เพราะว่าปีหน้าก็ไม่รู้จะเอากลับมาอีกหรือเปล่านะครับ อ่ะแล้วก็มันมีเครื่องประดับด้วยนะจริงๆอ่ะแต่ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่ามีเครื่องประดับของเจ้านักกายกรรมอยู่แล้วนะ มันก็ดูเข้าชุดแหละนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันในเกมนะครับ ว่าผมมีเครื่องประดับชิ้นไหนนะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับ skin แจกของปีนี้เนี่ยก็มีนะครับผมเป็น skin ของบาร์เทนเดอร์นะครับ นี่เลย skin นี้บอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ เปิดมาแบบโอ้โหมีฟักทอง แล้วก็มีเงาวิญญาณลักกี้กายนะครับ มาเต้นรำ สวยจริงๆนะครับผม ไอตัวที่บินรอบๆน่ารักมากเลย ตัวเล็กๆอะนะครับ กดดูนะ นี่วาง สวดมนต์เลยทีเดียวนะครับ น่ารักนะ กลับเข้า ฟักทองไปนะครับ ซึ่ง skin นี้เนี่ยก็จะคอสเพลย์เป็นแมรี่ skin นี้นะครับ ก็มีความคล้ายคลึงกันมากเลยทีเดียว โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดู skin ของ นักกายกรรมในเกมกันเลยดีกว่านะครับ มา ไปลุยกันในเกมกันเลย ทำไมโหลดช้าอย่างนี้ มาแล้ว อ่ะสำหรับเกมนี้นะครับ เราก็อยู่ในป่าวงกตนะครับ ซึ่งเป็นแบบที่ผมไม่ถนัดเลยนะ ปกติเล่นแต่แรงมันไม่มีด่านนี้อ่ะ โอ้แหลกจัง โทรศัพท์น่าจะแบบไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย นี่ มาดู skin ของเขาตอนปั่นนะครับ โอ้โห เท่จริงๆ สวยงามนะครับเนี่ย นี่เลยเครื่องประดับนะครับ เครื่องประดับของผมก็เป็นแบบปลาแล้วมันจะมีเค้กที่พื้นอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนจุกนะครับ ตอนนี้ปั่นไปก่อนนะ ระหว่างเพื่อนจุกเราก็ต้องปั่นนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องทำอะไร ชิวๆนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าปกติผมไม่ได้เล่นนักกายกรรมนะครับ อันนี้ เอาแบบเอามารีวิว skin นะ ปั่นไปเรื่อยครับ เพื่อนเรายังไม่โดนเลยเพื่อนเราใช้ได้เลยนะครับเนี่ย สุดยอดเพื่อน แข็งใจไว้ เดี๋ยวเรากำลังจะปั่นเสร็จแล้วเพื่อน อีกนิดเดียว ให้กำลังใจเพื่อนก่อน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูก้าเชื่อมมา มาเลย เอาให้มันเสร็จไปเลยครับพี่ เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย มันจะเสร็จแล้ว ผมอยากจู๊จังเลย ต้องไปหา hunter ซะแล้ว อยู่ไหนเอ่ย hunter ไปปั่นให้เสร็จก่อนแล้วกัน เครื่องไหนดี อุ้ย หัวใจเต้นละ อุ้ย หัวใจมันเต้น แมรี่นี่ว่ะ อ้าว <laughs> hunter ปล่อยล่ะ โอ้ย hunter ปล่อย ขอบคุณครับ ตอนนี้เราโชคดีนะครับเนี่ย hunter ปล่อย แบบนี้ผมก็แบบปาบอลเล่นได้เลยดิ นี่ครับบอลสีดำ ปาอัดหน้า นี่เป็นเค้กสีดำนะครับ อ้าว เค้กหายไปไหนอะ อ๋อ ถ้าเหยียบ hunter เหยียบแล้วเค้กมันจะหายนะครับ เดี๋ยวเรารอปาใหม่อีกรอบหนึ่ง ปาโชว์หนึ่งที นี่เค้กเป็นไง นี่ เค้กสวยงามนะครับ เมื่อกี้เค้กสีขาว เป็นเครื่องประดับที่สวยงามนะครับ ก็เข้ากับ skin งานเลี้ยงน้ำชาอยู่นะ มีน้ำชาก็ต้องมีเค้กนะครับ กินแต่ชาได้ยังไง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมไปว่าเป็นไม้นะครับ นักกายกรรม เราจะข้ามแบบปกติไง เอา โอ้ยจะปาลูกบอลข้ามไม้ hunter คว่ำซะแล้ว เฮ้ย ทุบไม้นะครับ ไม่เป็นไร อ่าบอลผมยังโหลดไม่เสร็จดีกว่าหรือโหลดเสร็จแล้ว ไป นี่ เป็นแบบมัชเมลโล่นะครับเนี่ยสีแดงสวยงามมาก นี่เราจะมารีวิว skin กันนะครับ มาดูท่าสักหน่อย นี่ส่งจุ๊บ นะครับ เท่จริงๆเลย skin เนี้ย วาดหัวใจไปหนึ่งที ให้ปั่นปั่นให้เสร็จดีกว่านะครับ จะได้ไปตาต่อไป ตานี้เหมือนมาเดินเล่นน่ะ hunter ปล่อยนะครับ ผ่านไป แมรี่เขานี่ใจดีจริงๆนะครับ ปล่อยต้อนรับฮาโลวีนเลยทีเดียว ชึบเข้าให้ เพื่อนปั่นเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวเครื่องเราเครื่องเดียวแล้วใช่ไหมเนี่ย เพื่อนมาเครื่องนี้ สี่สิบเอ็ด แล้วเพื่อน หัวใจก็เต้นไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ จังหวะนี้ แมรี่อยู่ตรงนั้นนะครับ วิ่งเล่นกับลูก้าอยู่ อ้าวเพื่อนเจอหลุมแล้วเหรอ จริงเปล่า ด่านนี้ผมไม่ไม่ช่ำเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นไง ปกติเล่นแรงเนี่ย มันไม่มีด่านนี้นะครับ เมื่อกี้แมรี่ขู่ปะเนี่ย นึกว่าจะฟาดขาเอื้อ ไม่ไม่น่าใช่ขู่แล้ว ไปแล้วครับ เขาปล่อยแหละ นี่ไง ปลาเค้กอัดไปทีหนึ่ง เปิดประตูกันดีกว่า เอาเอาเพื่อน เพื่อนโดนแล้วเหรอ อันนี้เขาปล่อยหรือแบบเขามาเก็บทีหลังเนี่ย ผมเริ่ม ไม่มั่นใจแล้ว อ๋อเขาปล่อย อุ้มมาขนาดนี้ ปล่อยแหละ ปึ๊บ ปลาสีแดง จะไม่ฟาดผมใช่ไหมเนี่ย แล้วผมมาเปิดประตูทำไมว่าผมเปิดประตูช้าเนี่ย เป็น เป็นนักกายกรรมก็เปิดประตูช้านะครับ นักบินเปิดเสร็จแล้ว skin นี้แบบเท่จริงๆนะ ใครเป็นแบบชอบนักกายกรรมนี่ต้องจัดเลยนะครับ แต่คือถ้าใครซื้อไม่ทันเนี่ย ปีหน้าก็คาดว่าน่าจะกลับมาขายเหมือนคุณคาวนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ skin limited นะครับ แมรี่จับมาปล่อยหน้าประตูเลย แต่ต้อง โอ้ย จะทำท่าให้สักหน่อยก็ไม่ได้ โอเคครับ เราก็ออกได้อย่างไม่ ไม่สวยงามเท่าไหร่นะ โดนฟาดออกประตูเลยนะครับ สุดยอดแมรี่ใจดีมากนะครับ คะแนนตาลหมื่นสองเลยทีเดียวนะ มาครับกับอีกตาหนึ่งนะ เมื่อกี้ hunter ปล่อยนะครับ ตานี้เราต้องแบบเล่นดีๆแล้ว ได้ด่านสวนสนุกแสงจันทร์นะครับ เข้ากับ skin ไม้เลยนักกายกรรม เพื่อนเราแบบบ้านรวยด้วยเนี่ย มีคนรับใช้ด้วยนะครับ โอ้โห skin สวยงาม อ่ะหน้ารอเนี่ยมันก็แบบมีฟักทองฟักทองสายฟงสายไฟด้วยนะครับ แล้วก็แบบเสียงเสียงเพลงตอนรอห้องอ่ะมันก็เปลี่ยนได้นะ คือแบบดีมากนะครับ นี่อาหารผม ฟักทอง นี่กินไหม กินเข้าไป นี่กินด้วยนะครับผม อืมใช้ได้เลย ไปดีกว่า ไปเล่นเกมกันเลยนะครับ ไป มา กับด่านสวนสนุก นะครับผม ด่านนี้ก็เจอในแรงค์ค่อนข้างบ่อยเลยนะ มาสิโหลดช้าอีกแล้ว มา เราเกิดตรงม้าหมุนๆนะครับ มันมีม้าหมุนนะอยู่ข้างๆ จุดนี้ก็เรียกว่าม้าหมุนๆนะ ไปปั่นเครื่องกันก่อนนะครับ เปิดมาแล้วไม่ต้องคิดอะไร เจอเครื่องก็ปั่นเครื่องครับ อุ้ยโจ๊กเกอร์ เอาแล้วด่านสวนสนุกโจ๊กเกอร์ ผมว่ามันมันไม่ค่อยลื่นเลย ใช่ไหม คุณผู้ชมอาจจะขัดหูขัดตาเล็กน้อยนะครับ ขออภัยตรงนี้ด้วยนะที่โทรศัพท์มันไม่ลื่น เอาเพื่อนเจอฮันแล้วนะครับ เราต้องรีบปัดแล้ว ฮันเตอร์อาจจะไม่ปล่อยแล้วนะครับ ตานี้ เขาต้องเอาจริงแล้วล่ะ เพราะถ้าเขาไม่เอาจริงผม ผมก็เล่นเล่นสองตาแบบฮันเตอร์ปล่อยนี่แหละ เอา มาแล้ว เอาจริงแล้วล่ะ เพื่อนโดนตีแล้ว เรียบร้อย ไวจังล่ะเพื่อน ไม่เป็นไร เราไม่ต้องซีเรียสนะ มันไม่ใช่แรงนะครับ แต่แต่ก็ไม่ใช่แบบเดินไปฮันตีอย่างนี้ไม่ไม่เอานะ <laughs> ไม่แต่เมื่อกี้เขาโดนจรวดนะครับ แล้วก็โดนเบิ้ลตีไป มีใครไปช่วยเปล่า ไม่มีคนอยู่ใกล้นะ ฝากช่วยด้วยนะเพื่อน เดี๋ยวต้องไปปั่นใกล้ๆเขาละ เดี๋ยวเฟสสองผมจะได้ไปช่วยนะครับ เฟสแรกให้คนที่อยู่ใกล้ไปช่วยก่อน จริงๆนักโบราณวัตถุควรไปช่วย เขาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมสะพานอ่ะ เพราะคนที่อยู่ใกล้น่าจะเป็นสาวน้อยนะครับ แต่เราก็แบบไปปั่นใกล้ๆก่อน เซฟเพื่อน ใช้บิงซะด้วย โจ๊กเกอร์ มันจะเสร็จแล้วนี่เครื่องนี้ เอาให้เสร็จ นักบวชโดนแล้ว ผมช่วยได้ไหม ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวฮิวให้ เอาเข้ามาปะเนี่ย เอาไม่เอาเข้ามาอีก โอ้โหมันหลอกหลอก เดินมาขู่นิดนึงนะครับ แล้วไปวางข้างนอก พุ่งมาเลยไหมล่ะ <laughs> หิวเพื่อนไปนะครับ ตอนนี้ยากอยู่เหมือนกันเนี่ย อาจจะไม่สวยงามนะครับ ตอนนี้ เอาไปกันหมดเลยเหรอเพื่อน มันต้องมีคนปั่นนะเนี่ย อุ้ยเขา เขาแบบจิตใจแน่วแน่ จะเอาคนนั้นให้ได้เลย เราจะเอาเพื่อนให้ได้เลยนะครับ เพื่อนหนีไป หนีไปให้ได้เพื่อน ไม่นะสาวน้อยโดนแล้ว ผมฮิวคนนี้เสร็จก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบเพื่อนเจ็บตาย นั่งรถไฟหนีไปแล้วใช่ไหม หนีเถอะ เอาไปลงตรงสถานีตรงนั้นอีก ลงสใกล้เลย ยังไม่ได้กดนะครับ ผมผมไม่ได้จุกเลย ดีแล้วเครื่องมันแหลกนะครับ มา รีบปั่นดีกว่า ไม่นะ เพื่อนตายซะแล้ว รีบเลยครับ เครื่องจังหวะนี้ เพื่อนบินไปแล้วครับหนึ่ง อืม สาวน้อย ไม้ฮิวใช่ไหม ผมไปเล่นหมอดีกว่ามั้งเนี่ย ฮิวอย่างเดียวเลย ไม่ได้จุกเลยนะครับ ฮิวอย่างเดียวเลย ให้สาวน้อยปั่นเครื่องนี้แล้วผมไปหาอีกเครื่องดีกว่า ปั่นไปเลยเพื่อน เดี๋ยวไปรอช่วยเขานะครับ เครื่องนั้นแหละ เดี๋ยวผมปั่นเครื่องตรงนั้น ใกล้ฮันดี บิงด้วย โอ้ยแหลกแหลกทำไมมันแหลกอย่างนี้ อ่าฮะ จริงไหมเนี่ย เปลี่ยนเป้าหมายเหรอ ทำไมเสียงมันใกล้ผมอะ ปั่นนะครับ โอเค อยู่ตรงนั้นนะ ขึ้นสไลเดอร์ ยัง อุ๊ย เพื่อนจุกใช้ได้เลยเนี่ย ยังรอดอยู่นะครับ นักโบราณวัตถุ ผมได้ใช้บอลบ้างอย่างเนี่ย ยังไม่ได้ใช้บอลเลยนะครับ เพื่อนไปฝั่งนู้นแล้ว เราต้องให้สาวน้อยเป็นคน นี่ไง มาเลยครับ เอาไม่สนใจผมอีก สาวน้อย หนีไปเพื่อน เอาละ เอาละ อุ้ย เงาเขาง้างตี แย่แล้ว ผมเนี่ยแย่แล้ว ผมเนี่ยแย่แล้ว อุ้ยสาวน้อยมีบงมีบล็อกให้ด้วย ไม่ธรรมดาเนี่ย อ้าว ตายเฉย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะช่วยเขาเอง โอ้ยแต่ผมรู้สึกแหลกเลย จะช่วยได้ไหมเนี่ย รอดไง เพื่อนบอกทีว่าปั่นถึงไหนแล้ว ช่วยตอนก็เต็มหลอดนะครับ ห้าสิบหกแล้ว Hunter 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 เห็นป่าวเนี่ย ยัง ยังไม่เห็น โอ้โห ความหวังสุดท้ายอยู่ที่ผมแล้ว บอลสีแดงมันลบจรวดได้ไหม ไม่แน่ใจนะครับ แต่คือเราไม่มี ตอนนี้เรามีแค่บอลสีขาวกับสีดำ ไปเถอะ มา มาดิ มาดิ มาดิเพื่อน เดินช้าไปหนึ่งดอก เอ้า ทำไมแก้มันไม่ได้ งงเลยผมเนี่ย นี่ไง ตีไม่โดนนะครับ จุดเลย ไปครับประตูฝั่งนู้น เราอาจจะเสมอได้ เสมอได้ครับ เสมอได้ สาวน้อยตาย <laughs> ไม่สาวน้อยก็ผมอะ อุ้ย สปาหัดฮันเตอร์ เพื่อน รอดไหมเนี่ย ดีเลย สรุปผมเนี่ยแหละโดนตามหลังฮันอยู่เนี่ย แปดสิบเจ็ดแล้วอะประตูอะ ผมไปรอลงหลุมดีกว่าไหม ลงได้ รอดได้นะเพื่อน หลุมอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้ผมแย่แล้วนะครับ เพราะว่าหาหลุมไม่เจอ <laughs> อย่าเพิ่งออก ไม่นะ แย่แล้ว อ้าว ยอมแพ้ อ๋อครับ ก็จบไปอย่างทุลักทุเลนะ ค่อนข้างแหลกเลยนะครับเนี่ย ผมว่าเครื่องผมคงใกล้ไม่ไหวแล้วนะกับไอเดน แต่ก็ยังดีครับที่รอดมาได้ จริงๆเมื่อกี้ถ้า ถ้าโดนไล่นี่น่าจะไม่รอดนะครับผมอะ เพราะว่าแบบแหลกใช้ได้เลยนะเมื่อกี้ โอเคครับ นั้นสำหรับวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แหละ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นั้นวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย